กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนทุกท่านนะครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟนะครับบ้านหนองเป็ดนะครับตำบลหนองเป็ดนะครับหรือว่ากุดกะเลิบนั่นเองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งค่ำไพทะลุฟ้าไปหาเธอครับบั้งที่สองเขยสุวรรณสามวัยรุ่นดูไบสี่สี่พี่น้องห้าหนุ่มภูทรหกฝ่าลังฝนเจ็ดโกยข้ามสี่ไหแปดสอไพศาลเก้าสอแท็กเตอร์สิบว่างสันติสุขสิบเอ็ดทองภักดีสิบสองสอแสนแก้วสิบสามแอดเทวดาสิบสี่สอราชวงศ์สิบห้าวุฒิชัยเบิกฟ้าสิบหกหนุ่มกทมอาวเทียนสิบเจ็ดสอพรพิมลสิบแปดกุ้งเจริญทรัพย์สิบเก้าเพชรเมืองคอนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับผมเครื่องเสียงโดยปีชายี่สิบนะครับผมผูกโบสองร้อยบาททุกที่ยืนนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับอยู่บ้านน้องเป็ดห่างจากบ้านลุงหลอดบ่ไก่นะครับผมแล้วเจอกันนะครับแต่สำหรับลุงหลอดบัวท่านได้ตัดสินใจนะครับเพราะว่ามันมีสองหม่องอยู่บ้านคุยคุยตับเตาขุมเงินกับน้องเป็ดนี่นะครับเดี๋ยวมืออื่นค่อยว่ากันนะครับขอบคุณที่ติดตามอ้อมมัดเดาทางสูงลุงหลอดตีไปให้หกมัดหกบังเลยนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวบริเกียวขายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับนี่วังสันติสุขแอดเทวดาสอราชวงศ์นะครับอาวเทียนนะครับสอพรพิมลและก็กุ้งเจริญทรัพย์นะครับสำหรับสอพรพิมลมือนี้แตกค่าฐานจาวนะครับแต่ว่าสำหรับลุงหลอดว่ามืออื่นน่าสิแก้ได้นะครับผมอ่ะรอลุ้นรอเชียร์ไปน้ำกันนะครับขอให้โชคให้มานะครับผู้ใดไปก็ได้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ